ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนลง VPhone แก้จอขาวนะครับ อ่าอันดับแรกเรามาจัดเตรียมไฟล์กันก่อนเลยนะครับ ของผมก็จะมีไฟล์ตัวเกมนะครับ เอาตัวเกมเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ครับ หรือว่าใครที่ย้อนมาดูคลิปนี้ก็ เอาเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดของณเวลาที่ดูคลิปก็เลยก็ก็ได้เลยนะครับ อันนี้ก็พอ ติดตั้ง VPhone ก่อนนะครับทุกคน ลิงก์ดาวน์โหลดก็ใต้คลิปนะครับ หรือว่า ใครที่ มีแล้วก็ สามารถจัดการได้เลยนะ <coughs> ก็ติดตั้งไปนะครับทุกคน
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ เข้า VPhone ดันเลยนะครับทุกคน ทำตามได้เลยนะครับ อันนี้ให้เลือก Android สิบ นะครับทุกคน อันนี้คือถูกต้องนะครับ ถ้าเป็น Android เจ็ด ใช้ไม่ได้นะครับ อย่าไปเลือกนะครับ เราต้องเลือก อ่า Android สิบ นะครับ โอเคนะครับทุกคน นี่นะครับ Android สิบ นะครับ แล้วก็ สร้างมาเลยนะครับ ก็กด เปิดนะครับ แล้วก็อนุญาตอนุญาตให้ครบทุกอย่างนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอไปยาวๆนะครับ
I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
นี่พอ เสร็จแล้วเข้ามานะครับทุกคน รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะ ค้างอยู่สักพักนะครับ รอให้ไอคอนข้างล่างมันเปลี่ยนไปนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็จะใช้สองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวนำไฟล์เข้ามาแล้วก็ตัว setting นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เปิด Magisk นะครับ เริ่มต้นภายหลังนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไปที่ลากนะครับ แล้วก็เปิด root นะครับ ตัวนี้ก็กดเริ่มต้นใหม่เลยนะครับทุกคน จากนั้นก็กดเข้ามาอีกทีนะครับ รอมันสักครู่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปนำตัว root Magisk ของเราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัว mod นะครับ ก็กดไปที่ไฟล์ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ Magisk สองจุดห้าจุดศูนย์ นี่นะครับ กดนำเข้ามาเลยนะครับทุกคน
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
ก็ พอติดตั้งเสร็จ แล้วก็
Money, clout, and fame, a disease, a plague we all love to hate.
กดกลับนะครับทุกคน
Have to play the game, have to make a name.
ก็ทำตามคลิปต่อนะครับ
All our insecurities are all
ก็เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ไฟล์นะครับ
Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on
ไฟล์เสร็จนะครับ
I won't let them
แล้วก็กดที่สามจุดนะครับ แล้วก็กดโชว์ instant อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน
All I got is working.
อ่า
Stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic.
อ๋อยังไม่นำเข้านะ
You can't stop it, it's been chronic
อ่า เราก็ไปรูทก่อนก็ได้นะครับ
To last with the webs I'm
อ่าอาจจะหลงหลงลืมลืมนะครับ <coughs> แต่โดยรวมแล้วใช้งานได้นะครับ ทีนี้ก็กด next นะครับ อันนี้ให้ติ๊กอันข้างล่างแล้วก็ let's go นะครับ รอมันสักครู่นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นให้ reboot นะครับ เราอย่าไปกดนะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับของ วี โฟร์ แล้วก็ไปที่ลากนะครับ ก็ปิด root นะครับ จากนั้นกดเริ่มต้นใหม่นะครับ ทำตามนะครับทุกคน
I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare
พอกลับเข้ามาอีกครั้งนะครับ ก็กด install ใหม่นะครับทุกคน
therapy. I can leave a legacy of
กด next กดอีกครั้งกด next นะครับ แล้วก็กดเลือกอันเดิมนะครับ let's go นะครับ พอตัวนี้เสร็จกด reboot เลยนะครับทุกคน อันครั้งที่สองที่ต้องกด reboot นะครับ ก็รอมันสักพักนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้าให้เองนะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะครับ รอนะครับครับ จากนั้นก็ไปเช็คนะคะว่ามันติดไหมครับ นี่นะครับก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเปิด Super User ได้ลงโมดูลได้นะครับทุกคน โอเคนะครับ จากนั้นเราเอาไปที่โมดูลนะครับ อ่า เราจะนำไฟล์เข้ามานะครับ กดนำไฟล์เข้ามานะครับ แล้วก็กดนี่นะครับ Web View Manager นี่นะครับ กดนำเข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดกลับนะครับ เอากดปิดครับ ก็ไปที่ Magisk นะครับทุกคน ก็ นี่นะครับ กดคลิกเลือกโมดูลนะครับ ใน Document นะครับ กด Install ไปที่ Document แล้วก็กดโมดูลที่เรานำเข้ามานะครับ รอครับ รอยาวๆนะครับ จังหวะนี้ครับ
That I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it
ก็พอเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าก่อนนี่นะครับคำว่า reboot นะครับ แล้วก็กด reboot ไปเลยนะครับทุกคน อ่าฮะ ก็รอมันครับ มันจะทำงานเองนะครับ รอนะครับ ไม่ต้อง ทำอะไรเยอะครับ รออย่างเดียวครับ วิธีเอ่อวิธีนี้นะพูดผิด อันนี้ก็จะเข้า VPhone เร็วขึ้นนะครับ แบบสับแบบแต่งนะครับทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ นำ LINE Ranger เข้ามาล็อกอินดูนะครับทุกคน ก็เลือกตัวเกม LINE Ranger นะครับ ตัวตัวนี้ล่าสุดก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็เป็น สามสิบสอง บิตนะครับ นำตัว Z ตัวจัดการไฟล์เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อมาติดตั้ง เอ พี เค เอส นะครับ ก็อนุญาตไปนะครับ ไปที่ Document นะครับ แล้วก็ ตั้งนะครับ LINE Ranger นะครับ
Please say anything negative, cause I just
อนุญาตนะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ
It's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm
สำหรับใครที่ใช้ เอ พี เค เอส เหมือนผมนะครับ ก็มันจะต้องรอนะครับ รอให้มันเด้งว่า install success หรือว่า install อะไรสักอย่างให้มัน install เสร็จแล้วนะครับ รอมันสักครับ เออรอมันสักครู่นะครับ นี่นะครับ แอป install นะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าเขียนนะครับทุกคน อ่า นี่นะครับ ก็ เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็กดติ๊กถูกนะครับ นี่ครับ ไม่ ไม่ขาวแล้วนะครับ ทุกคน จากนั้นก็กดต่อไปนะครับ นี่นะครับ ไม่ขาว เขียนไปนะครับ นี่นะครับ แล้ว กดนี่ครับ รอนะครับ อันนี้ก็ให้ล็อกอินนะครับ ขออนุญาต
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
โอเคนี่ก็ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเคนะก็เข้าเกมไปได้แล้วนะครับ ทุกคนก็กดโอเคเลือกภาษานะครับ ของผมภาษาไทยนะครับ คนไทยครับ
Fucking hours it
ก็ตอนนี้ก็โหลดข้อมูลนะครับ รอไปยาวๆนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ อี พี หน้าก็จะมาอ่านติดตั้ง จี จี แล้วก็ลงสคริปต์แล้วกันนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งไปนะครับ B Y E บ๊ายบาย.